กลุ่มชาติพันธุ์กะเหรี่ยง ถือได้ว่าเป็นกลุ่มที่มีวัฒนธรรมประเพณีที่เปี่ยมไปด้วยองค์ความรู้ที่สืบต่อกันมาช้านาน ดังเช่นกลุ่มกะเหรี่ยงโป บ้านบึงเหนือ อำเภอบ้านคา จังหวัดราชบุรี ชุมชนแห่งนี้ยังคงรักษาวัฒนธรรมประเพณีอันดีงาม รวมไปถึงยังคงรักษาภูมิปัญญาด้านหัตถกรรมการทอผ้ากะเหรี่ยงที่ทรงคุณค่าไว้ได้อย่างเป็นรูปธรรม
ตอนนั้นช่วงปี สี่สิบ ก็ได้ย้ายกลับมาอยู่ที่นี่กับแฟน ก็มีโครงการการฝึกทอผ้าลงในหมู่บ้านนี้พอดี ตัวเองก็เลยฝึกการทอผ้า ตอนนั้นเป็นการทอผ้ากี่กระตุกก่อนนะคะ พอทอผ้ากี่กระตุกเสร็จแล้วตัวเองก็เห็นว่าแม่แฟนอะทอผ้ากะเหรี่ยง ก็เลยคิดว่ามันมีความน่าสนใจ ก็เลยอยากหัดลองทอกับแม่แฟนดูก็เลยทอผ้ากะเหรี่ยงตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ เป็นต้นมาโดยพื้นฐานของชาวกะเหรี่ยงเขาจะใส่ชุดกะเหรี่ยง เอ่อ จะทอผ้ากะเหรี่ยงใช้เองอยู่แล้วในชุมชน เพราะเมื่อสมัยนั้นความเจริญยังไม่เข้ามาเนี่ย เขาก็จะทอผ้าใช้เอง เพราะว่าผ้ากะเหรี่ยงก็จะใช้จากกี่โบราณ คือทำจากพวกไม้ไผ่ เอ่อ ทำจากไม้ไผ่วัสดุที่หาง่ายในชุมชน แล้วก็ผ้าที่ทอก็จะมีความหนา เพราะเขาใช้ฝ้ายค่ะในสมัยโบราณ เอ่อ พอใช้ฝ้ายทอแล้วก็ใช้กันเอง แต่พอความเจริญเข้ามาอากาศก็เปลี่ยนไปด้วยมีความร้อนมีอะไรขึ้นมาการทอผ้ากะเหรี่ยงใส่เองมันก็เลยเป็นผ้าที่มีความหนาแล้วก็หนัก ผ้ากะเหรี่ยงก็เลยจะใช้แต่เฉพาะในงานประเพณีที่สำคัญสำคัญของชาวกะเหรี่ยง สำหรับการทอผ้าของชาวกะเหรี่ยงเราจะไม่จะไม่ทอผ้าหรือจะไม่ขึ้นผ้าในวันที่สามีลูกหรือว่าสามีไปป่าล่าสัตว์นะคะ แล้วก็ในวันพระ
การทอผ้ากะเหรี่ยง เริ่มจากการใช้เส้นใยฝ้ายนำมาย้อมสีธรรมชาติ อันเป็นภูมิปัญญาที่สืบต่อกันมา โดยสีหลักของผ้ากะเหรี่ยงคือ สีแดง สีดำ สีเหลือง และสีเขียว ย้อมจากวัตถุดิบธรรมชาติ อาทิ สีแดงจากแก่นฝาง สีเหลืองจากขมิ้น เป็นต้น จะได้เส้นใยฝ้ายที่สีสดสวยงดงามและสีไม่ตก นำมาทอด้วยกี่เอว ซึ่งเป็นเอกลักษณ์การทอผ้าของชนเผ่ากะเหรี่ยง จนได้ลวดลายตามต้องการ ตกแต่งความงามด้วยทักษะฝีมือการปักผ้าที่มีลวดลายประจำท้องถิ่นที่หลากหลาย อาทิ ลายเสือ ลายขาไก่ ลายแมงมุม ลายลูกโซ่ เป็นต้น ภูมิปัญญาอันทรงคุณค่าที่สร้างสรรค์ผ้าผืนงามด้วยความประณีตละเอียดอ่อน
ตัวผ้ากะเหรี่ยงก็จะมีลายความเชื่อของชาวกะเหรี่ยง คืออย่างลายเสื้อ ก็คือลายไฉโค้งสะก็คือเป็นลายพระอาทิตย์ลายวงกลมที่เขาใส่ลายนี้เข้าไปเพราะเขามีความเชื่อว่าถ้าใส่แล้วจะทำให้ชีวิต เอ่อช่วยช่วงเหมือนพระอาทิตย์นะคะ ที่วางแผนไว้คือเราจะทำ ที่เป็นธรรมชาติให้มากขึ้น คือผสมผสานธรรมชาติเข้าไปแล้วก็การย้อมสีธรรมชาติให้มากขึ้น เพราะว่าตอนนี้ในพื้นถิ่นเรามีมีคนปลูกสับปะรดเยอะมาก แล้วเราก็ได้รับความรู้เรื่องการดึงใบสับปะรดออกมาเป็นเส้นใยที่เราจะทำ ก็คิดว่าตอนนี้เรากำลังจะทำเรื่องเส้นใยสับปะรดผสมฝ้าย
การส่งผ่านความรู้ที่ได้สั่งสมมาจากบรรพบุรุษ ถือเป็นความตั้งใจที่ครูอารี มุ่งมั่นที่จะให้คนรุ่นใหม่ได้สืบสานภูมิปัญญาแห่งชาติพันธุ์ไว้ เพื่อสร้างคุณค่าให้เป็นที่ประจักษ์ต่อไป งานศิลปะหัตถกรรมที่ต้องอาศัยการทำด้วยใจรักด้วยความอดทน
แล้วที่เลือกทอผ้ากะเหรี่ยงแล้วอยากจะสืบสาน เพราะเรามองว่าปัจจุบันนี้ คนแก่ค่ะ คนแก่ที่ว่ารุ่นรุ่นแม่ก็แก่มากแล้ว แล้วทอผ้า ทอผ้าก็ไม่ค่อยไหวแล้ว เพราะด้วยร่างกายเขา ขาเขอก็เออแบบเดินไม่ค่อยมีแรงอะไรอย่างเงี้ย เขาก็ทอผ้าไม่ค่อยไหว เราก็อยากจะสืบสานต่อ ถ้าเราทำเป็นเราสามารถที่จะถ่ายทอด ถ่ายทอดไปกับยังมหาลัยหรือไปกับเด็กที่เราสอนเนี่ยเราก็มองว่ามันก็เป็นอาชีพหนึ่งที่สร้างรายได้ให้กับเราด้วยค่ะ
หากคุณค่าของผ้าทอกะเหรี่ยงหนึ่งผืน ขึ้นอยู่กับลวดลายที่ปรากฏให้เห็นด้วยตา แต่คุณค่าที่ซ่อนไว้ที่สัมผัสได้ด้วยใจ นั่นคือความเพียร ความตั้งใจ และสิ่งที่สำคัญที่สุดคือ การเห็นคุณค่าของการอนุรักษ์วัฒนธรรม ที่บ่งบอกถึงชาติพันธุ์ ขนบธรรมเนียม ประเพณีที่มีมาตั้งแต่ครั้งอดีตไม่ให้สูญหายไปตามกาลเวลา พร้อมที่จะถ่ายทอดส่งต่อภูมิปัญญานี้จากรุ่นสู่รุ่น เพื่อเป็นเกียรติประวัติของชาติภูมิสืบไป